สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับพี่น้อง FC สวนพุทราครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวธงสิพามาเบิ่ง ต้นพุทราที่ ได้ทำการ เสียบยอด เพื่อเอา พุทราสายพันธุ์อื่นมาไว้ที่ต้นเดียวกันนะครับพี่น้องเด้อ นี่กำลังแตกยอดใหม่นะครับพี่น้องนี่ ครับ การเฮ็ดก็บ่ยากครับเฮากะ หา ยอดที่อยู่บ่สูงครับพี่น้อง ที่อยู่บ่สูงเพราะว่าเฮาทำสาวเฮาสิได้ทำสาวได้ความสูง ส่ำกันครับพี่น้องอันนี้ก็สิเป็น ตอดังเดิมเป็นตอพุทราสามรสแสงทองครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นกิ่ง สามรสแสงทองครับพี่น้องสองกิ่ง ที่กำลังออกดอกครับพี่น้อง ที่กำลังออกดอกติดหน่วยครับพี่น้อง มาตอนนี้กิ่งนี้คือ ผมสิเอาสายพันธุ์อื่น มาใส่ครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็น นมสด หรือว่าแดงอินเดียหรือว่าน้ำอ้อยหรือว่าบอมเบย์หรือว่าก้นแหลมสุโขทัยก็ได้ครับพี่น้องสายพันธุ์อื่นก็ได้ครับ แต่นี่ผมสิเอาสายพันธุ์ พวงทองครับพี่น้องอันนี้เอาพวงทองมาไว้ อยู่ในต้นเดียวกันกับสามรสครับ คือที่ซอยเรื่อง การผสมเกสรนะครับพี่น้อง การผสมเกสรต่างสายพันธุ์ครับพี่น้องเพื่อเพิ่มความดก กับบางคนก็เอื้อนต้นผูแหละครับพี่น้อง ก็ขอสังเกตอยู่ในสวนนี้ พุทราสามรส ต้นใดที่อยู่ใกล้ต้นพวงทองเหรียญทองนี่ รัศมีที่อยู่ใกล้นี่ สีดกก็ต้นอื่นเป็นพิเศษเลยพี่น้อง สีดกก็ต้นอื่นเป็นพิเศษแล้วก็ ติดก่อนครับติดก่อน ถึงว่าการบำรุงรักษาเขาสิรักษาพร้อมกันรักษาดีพร้อมกันกระสร้างครับพี่น้อง แต่มันสิดกก็เป็นพิเศษ หลักการเฮ็ดอยู่สวนก็คือ ในหนึ่งแถวนี่ สิให้มี ยอดของพุทราพวงทอง เอาไปเสียบยอดไว้สิแหละครับพี่น้องเสียบยอดผสมไว้ครับ กิ่งของ สามรสแสงทองเลยครับพี่น้อง สูตรสวนบ่าวธงนี่คือบ่าวธงสิเฮ็ดต้นแรก เอากิ่งพวงทองไปเสียบไว้ต้นแรกแล้วก็นับไปอีก ประมาณ 6-7 ต้นครับแล้วก็เสียบไว้อีก แล้วก็นับไปอีกประมาณ7ต้นแล้วก็เสียบอีกครับพี่น้อง ในหนึ่งแถวให้เราเบิ่งจำนวนต้นพุทราครับพี่น้อง นี่ก็เป็น หลักการเป็นสูตรมาบอกให้พี่น้องฟังครับเพราะว่าพี่น้องลางคนเพิ่นว่ามีแต่ต้นสามรสเบิดเพิ่นสิเฮ็ดจังใด ก็คือหนึ่งให้เฮาหา กิ่งพวงทอง เหรียญทองก็ได้ครับพี่น้องมาเสียบยอดเอา สองคันบ่มีอีหลีเฮาก็ซื้อไปจัก 2-3 ต้นไปปลูกไว้แล้วก็ ตัดเอายอดมันครับพี่น้องมาเสียบเอาสิครับพี่น้อง การเสียบก็บ่ยากครับนี่นะเฮาหากิ่ง บ่น้อยบ่ใหญ่กิ่งพอสมควรครับพี่น้องแล้วก็ ใส่กรรไกรตะกิ่งตัดออกแล้วก็ ผ่าร่องกลางครับแล้วก็ ยอดที่เฮาเสียบมาเสียบนี่ ให้เฮาใช้คัตเตอร์คมๆครับปาดเป็นปากฉลาม แล้วก็เสียบเข้าไปใน กิ่งของสามรสที่เฮาผ่าไว้แล้วครับพี่น้องแล้วก็ใส่เทป พันกิ่งอ่ะมันมีความยืดหยุ่นครับเฮาพันให้แน่นครับเพื่อบ่ให้น้ำเข้า แล้วก็เอามาหุ้มทั้งเทิงไว้ครับพี่น้องพันได้2 รอบพอครับอย่าพันหนาเพราะว่า เวลา10 กว่ามื้อยอดเพิ่นนี่แท่งขึ้นมานี่มันสิแท่งออกบ่ได้ครับพี่น้อง เมื่อเพิ่นแท่งออกได้แล้วประมาณจัก เฮาเบิ่งกิ่งมันแน่นๆน่ะแผลมันประสานกันแล้วเฮามากรีดคัตเตอร์มากรีดทางหลังออกครับพี่น้องนี่ คันเฮาบ่กรีดออกนี่กิ่งมันสิบ่ใหญ่ครับ เอานี่ก็เป็นคลิป ดีๆคลิปสาระดีๆมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ